รีวิวโรงเรียนเตรียมอุดมน้องๆคนไหนนะครับอยากจะเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับเดี๋ยววันนี้พี่พาไปดูมีศาลากลางน้ำชื่อว่าปิ่นหทัยสมัยนั้นใครมีแฟนนะครับต้องแอบพามาโรแมนติกกันตรงนี้ผมก็เคยทำตึกหอประชุมและโรงอาหารสมัยก่อนนะครับเวลาสอบตกเนี่ยเขามาซ่อมกันตรงนี้ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับสนามบาสที่มีหลังคาหน้าตึกเก้าซึ่งสมัยก่อนไม่มีหลังคาครับเล่นไปได้ไงตอนเที่ยงแค่คิดก็ร้อนแล้วอะเดี๋ยวโชว์ให้ดูครับว่าฝีมือเป็นยังไง เอ๊ยยังลงอยู่และนี่คือตึก อะไรก็ไม่รู้ครับยี่สิบปีที่แล้วไม่มีสนามฟุตบอลหน้าตาก็ เหมือนเดิมนะแต่เพิ่มเติมคือ มีหลังคาบนสแตนแล้วครับผมเคยเต้นไก่ย่างถูกเผาอยู่ตรงนี้นะครับไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบเออม สี่นะครับผมเรียนห้องนี้เลยหกหกหกสมัยนี้มีแอร์มีจอด้วยนะครับอยากกลับมาเรียนมากเลย
แต่ต้องสอบไหม
งั้นไม่เรียนแล้วห้องสมุดโรงเรียนเตรียมอุดมยี่สิบปีที่แล้วเป็นยังไงก็ไม่รู้เพราะไม่เคยเข้าเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ สมัยเรียนเนี่ยผมอ่านหนังสือตลอดเลยนะครับ บอร์ดเกมก็มีสมัยผมไม่มีนะครับมีห้องดูหนังด้วยนะครับสมัยผมเนี่ยไม่มีนะ ผมเพิ่งเคยรู้นะครับว่าพิธีการไหว้ครูในโรงเรียนและปาเจลาจริยาโฮติเนี่ยเริ่มที่โรงเรียนเตรียมโรงเรียนแรกนะครับถ้าดูจากหน้าผมเนี่ยให้ทายว่าผมอยู่เตรียมอุดมรุ่นอะไร พิมพ์มาบอกกันข้างล่างนะครับ